อืม เบคอนนะคะ เจียวให้เหลืองกรอบก่อนเนาะ นี่ พาสต้าต้มใกล้เสร็จแล้วพี่น้องคะ เผื่อฝรั่งพ่อด้วยเลย กล่องหนึ่ง ดูซิได้หรือยัง อันนี้ต้มง่ายนะคะ พี่น้องขาซอสเริ่มเหนียวแล้ว ทำซอสแบบเข้มข้นเลยนะคะ นี่ มาค่ะ เทลงไปเลย อุ๊บ ค่อยๆนะคะ สามพ่อ สามตายาย ฝรั่งน้อยยาดา อืม วันนี้ถือว่าทำซอสเยอะ ใส่นมเยอะเลยอ่ะ นี่ ชีสกำลังนุ่มๆ กำลังเข้มข้นขึ้นมาเลย ตัวฝรั่งมาก็แห้งพอดี มาค่ะพี่น้อง โรยด้วย มุสกาด เยอะๆ หอมๆ เตรียมพร้อมเสิร์ฟให้เด็กๆจ้า นี่ เด็กๆ เสร็จแล้วลูก ว้าว